ศรรามราชาไฟฟ้ายืนหนึ่งตัวเต็งอีกเช่นเคย ก็อามเอ้าเช้าแล้วเหรอครับเนี่ยเอ้า ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเช้าแล้วเหรอ เชยไม่ได้นอนเลย กูยังไม่ได้นอนเลยคนดูมึงดูตากูดิ ดูดิ เชยตาดำปีอะตาดำปีเลยอะไอ้ตาดำปีเลยขอบตาดำเป๊ะเลยว่ะ นี่ขนาดยังไม่ได้นอนยังหล่อขนาดเนี้ยมึงดูเอาอะ ทำไมกูมันหล่อจังวะ ไอ้ศรรามแม่งหล่อทุกสถานการณ์ควยแม่มึงอะแม่มึงอะเฮ้ยปากพวกมึงมันดีเนาะ อะไรวะ อะไรอะอีซูนีหวัดดีค่ะแม่มึงอะครับไปหวัดดีพ่อหวัดดีแม่มึงนะอีซูนีบ้านพ่อมึงอะเฮ้ยทำไมคนดูมึงต้องปากดีด้วยวะเฮ้ยเฮ้ยมึงจะปากดีกันเพื่ออะไรวะ มึงเคยตายไหมวะเคยตายโหงตายหาซะพวกมึงอะ อะไรคุณตำรวจมีคนดีดมีคนดีดบ้านพ่อมึงอะ เฮ้ย หงุดหงิดหงุดหงิดอยากติดคุก ราชาจืน ก็ อยู่ดีๆมันก็เช้าอะงงอยู่ดีๆแบบเอ้าอยู่ดีๆเช้าแล้วเหรองงอะครับ อันนี้คือเช้าแล้วเหรอหรือยังไงเนี่ย ไอ้ศรรามงงไปหมดละอันนี้คือตอนเช้าใช่ไหม นะครับผมก็มา stream ตอนเช้าเดี๋ยวช่วง 8:30 นเดี๋ยวก็ออกละเดี๋ยวต้องขึ้นเครื่องบินต่อด้วย ก็เลยมา stream ตอนเช้าก่อนละกันจะหยุดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะ ก็คงจะไม่เป็นไรน้องๆก็คงจะร้องไห้คิดถึงพี่กันอยู่อ่ะดูจากทรงละตอนนี้ก็จะมีแต่คนแบบร้องไห้กันอยู่อ่ะ อะไรเนี่ย ผมอยากให้พี่อะไรอ่ะ ผมอยากให้พี่เล่นโหดๆหน่อยครับอ๋ออันนี้คือไม่โหดเหรอกูยิงไม่โหดตรงไหนครับอะไรครับนกพ่อมึงอะศรรามบุเรงน้องมันแม่มึงอะ อะไรอะศรรามไม่เรียนหรอไม่เรียนพ่อมึงอะครับกูไม่ใช่นักเรียนครับกูนักเลง ปากพวกมึงมันดีเนาะนกแม่มึงอะเฮ้ย โอ้โหจะไม่ได้เจอกันอยู่แล้วมึงจะปากดีกันเพื่ออะไรวะ พ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนด้วยเด็กพวกนี้ อาบน้ำบ้างนะเสื้อตัวเดิมตลอดอะไรอาบ ครับ อาบตลอด
สุนีน่าโง่
หอม โง่พ่อมึง หอม ไม่หอมตรงไหนวะคนดู ขายเสื้อตัวนี้ด้วย ขายเสื้อตัวนี้เตรียมเอฟได้เลย ขาย 4,000 พอครับ เป็นเสื้อแท้ด้วยนะคือหนังแท้ด้วยดูดิมีกลิ่นด้วย กลิ่นหอมอ่ะไม่ใช่กลิ่นเหม็นนะ เพราะไอ้ศรรามอะไรอ่ะ stream เก่าเป้าครับมันพ่อมึงครับกูจะมาเปิด stream เก่าหาแม่มึงเหรอวะฮะกูไปก็คือไปจริงครับ เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวตอน 8 โมงกว่าๆเนี่ยกูต้องขึ้นเครื่องบินละต้องขึ้น flight บินละครับ อะไรอ่ะ พี่ศรรามหล่อจังครับธรรมดาครับไอ้ศรรามมันหล่ออยู่แล้วเฮ้ยแล้วมันจะไม่มีใครเล่นเลยหรือยังไงวะ ไอ้เหี้ย คุณภาพเกมก็ดีจัดเลยว่ะ อะไรอ่ะ ให้ตัวนี้ซื้อนะโอ้ CF 5 บาทเอาไปทำผ้าเช็ดเท้าผ้าเช็ดเท้ามันพ่อมึงอะ อะไรอ่ะ น่าโดนแฮกใช่ไหมใช่คำน้อง ให้มันไปครับเสียเวลาเวลาด้วยไอ้เหี้ย มาแฮกของใครไม่แฮกมาแฮกของราชา Free Fire No 1 No 1 No God กูงง นกร้องสุนีนกร้องสุนีแม่มึงอะมึงเคยตายไหมวะคนดูเฮ้ยแล้วมึงจะร้องเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยตุนีแม่มึงอะตุนีหอยเหม็นโอ้ยแม่มึงหอมตายเนาะ สมเพศปากเนาะไอ้พวกเนี้ย แม่มึงเจาะปากมาพูดแล้วยังไงวะ โอ้บาบู หน้ากูเหมือนบาบูเหรอวะคนดูเหมือนเหรอ เหมือนเหรอวะ ไม่ได้มีความเหลืองอะไรบาบูปัดพ่อมึงอะ ไอ้เหี้ย บาบูไม่หยุดเลย มึงรู้ได้ไงครับว่าเสื้อเชื้อรามึงรู้ได้ไงครับ
ศรรามเพื่อนเลิฟจัดโหดโหดให้เด็กมันดูหน่อยดี
ใช่เหรอ ได้อยู่ละเดี๋ยวจัดให้น้องรัก จัดโหดๆแบบกระโดดมาปาดซ้ายน็อกหนึ่งน็อกสองอะไรเงี้ย จัดให้หน่อยละกัน ตึงให้เด็กมันดูหน่อยเลยละกัน ตัวท็อปพนมเปญโอ้ กูอยากฆ่าคนว่ะ
ผมขอโทษนะครับที่พี่ยิงพี่
ตอนนี้เลย
7-0 แต่ผม FC พี่นะครับ
อะไรครับ70อะไรครับปัญญาอ่อนครับ กูไม่เคยโดนใคร70มีแต่มึงเองครับเปล่าโดนกูยิง70นะมีแต่มึงเองครับเปล่าครับ ปัญญาอ่อนมาบอกโดนกูยิงอะไรโดนยิง70อะไรคนดูมึงเชื่อไหมวะ กูไม่เคยแพ้ใครครับไป1-1ใครก็ไม่เคยแพ้มีแต่ชนะอย่างเดียวโทษทีละกันไอ้เหี้ยแน่ก่อเรื่องกูเรื่องขึ้นมาเอง FC บ้านพ่อมึงอะ ก่อเรื่องขึ้นมาเองนะ สมเพศ ไอ้เหี้ย อะไรอะ พี่ศรรามโนหนึ่งอยู่แล้วอะไรใครเอา70พี่มีแต่พี่ไปเอาอะไร70เขาอ๋อธรรมดาครับ มันเมาครับปัญญาอ่อนด้วย มาดิมาดิขอตึงๆละกันขอตึงๆละกัน ขอตึงๆละกัน ราชากืนราชายืนมา4-1ลุมอะไรอะลุมกี่คนเกลียดมึงไม่รู้นะอะไรครับ ปัญญาอ่อนครับใครเกลียดกู เขารักกูจะตายเขารักไอ้ศรรามจะตาย ไม่มีใครเกลียดกู เนี่ยถ้าให้ดาวช่องแชทเป็นแต่คนชม เอาง่ายๆประมาณถ้ากูเดาประมาณ 20% 20% น่ะด่ากูอีกประมาณอะไรอ่ะ 80% น่ะคือเคารพกูหมด
หวัดดีพี่ชาย
ฮะ
หวัดดีครับ
สวัสดีน้องสวัสดีน้องสวัสดีครับ มาตึงอ่ะมาตึงให้เด็กมาดูได้ไอ้ศรรามมาตึงให้เด็กมาดูด้วยช่วงเช้าด้วยไม่เคย stream ด้วยช่วงเช้าอ่ะ มาตึงให้เด็กๆมาดูแหละละกัน สมองส่วนไหนมาดูอะอะไรครับ ไม่ต้องเอาสมองส่วนไหนมาดูไอ้น้องไอพีฮัลโหล
ว่า
ตอนนี้มันมีแต่คนชมกูใช่ไหมมึงตอบกูดิ
ใช่ใช่ใช่ลิงบาบูนเขาบอกเงี้ย
เนี่ย ฮะลิงบาบูพ่อมึงอ่ะเนี่ยเขาชมกูอะไรเนี่ย พี่ศรรามตึงจัดเลยครับอะไรเนี่ยโอ้โห ขอบคุณครับ ถ้าเกิดว่าพี่ศรรามกับ RUK บวกกัน RUK โน 2พี่ศรรามโน 1อยู่แล้วอ๋อขอบคุณมากครับธรรมดาครับคือศรรามมันตึงไง เด็กๆเขาก็ต้องให้ความเคารพเขาต้องให้อะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เฮ้ยครับกูมีคน เฮ้ยมีคนเพิ่งตายกูได้กินเลือด เจอหนึ่งตัว เขาหัว230 damage ไม่น็อกเขาหัวเจ็บหนักเขาหัวเจ็บหนักน็อกหนึ่งหัวแตกมาเลย หัวแตกไป เจอกูจะเอา ไอ้เย่โดนหมาล้อกัดโอ้ กูตายเลยโอ้ยกูโดนหมาล้อกัดเชื่อว่ายิงจากโรงเรียน เฮ้ยพวกปัญญาอ่อนเลยวะเฮ้ย เฮ้ย ไปอ้าพ่ออ้าแม่มึงอะไปคุยกับแม่มึงนะไอ้บัดซบ อะไรเนี่ยฟิลม2/1ส้นตีนอะไรเนี่ยมึงจะไปตั้งม2/1หาแม่มึงเหรอวะ หัวร้อนหน่อยให้โดนหมารอบกัดโง่พ่อมึงอะโอ้ ลองกูโง่ยังงูเด้งยี่ ปากมึงก็มันดีไปวันๆแหละพวกมึงอะได้แค่ปากดีปากหมา อยู่นอกจอกูไม่กล้าตบตากูสักตัว มึงจะเอาไหมล่ะแค่นั้นแหละ
พี่ศรรามหล่อจังครับผมขอเป็นลูกศิษย์ได้ไหมครับ
ได้ครับแต่ต้องตึงๆนะ คือคนที่จะมาเป็นลูกศิษย์พี่ต้องแบบผู้แบบระดับนักแข่ง pro player อะไรเงี้ยครับ ต้องพวกแบบ
พี่ศรรามจะบินไปไหนนะบินไปไหนนะ
ตึงๆยิงหัวอะไรนะ
พี่จะบินไปไหนนะ
พี่จะบินไปอเมริกาครับพอดี
เย
ไป้ถ่าย MV อ่ะไปถ่ายเพลงแรปอ่ะ พวกแบบเอาง่ายๆคนดู มึงเคยได้ยินชื่อนี้ไหม Eminem อ่ะ Eminem Rap God อ่ะ
ศรรามราชาไก่โนหนึ่ง
นั่นแหละ เฮ้ย เฮ้ยโดนได้200ราชาไก่ดูหนึ่งพันพ่อมึงอ่ะเฮ้ย
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ
ใช่หรอ
ใส่แว่นเก็บทรงนิดนึง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ได้มา200โง่ตายถ้ามึงอ่ะราชาไก่โนหนึ่งมันพ่อมึงอะครับ
ปิดลิงดิ
ราชาฟรีไฟ อะไรวะ มึงจะประโกนหาพ่อมึงเหรอวะตัวดีใครอ่ะมันไม่กูขอลิงดิสอะไรครับกูมีแต่ลิงหมัดอ่ะมึงจะเอาไหม เหมือนล่อได้เชี่ยเดียวเหมือนล่อเนาะยืนได้ครับไปไกลๆต้นตีนไปเหม็นสาบ กูก็ทืบแม่งให้ด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยกูเหม็นสาบ
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แหวนเก็บทรงนิดนึง
เหม็นสาบไอ้เหี้ยเหม็นสาบ กูบอกให้มึงไปไกล
ยาวไปยาวไปอ่ะ
โดนยิงหัวเดี๋ยวก็ร้องโปรอะไรครับปัญญาอ่อนไอ้ศรรามไม่เคยแพ้ใครด้วย
ดนกโทเตแรนายดวกสหาไก่เรยายพยมวงหดกาในโพสกาดาเนเจตยาดพิมหกยอยตะโกนนอไม่ย
เฮ้ยมึงพูดภาษาไทยไม่เป็นหรือยังไงวะ ฮะมึงต้องให้กูสอนไหมวะไอ้นรกเนี่ย ไอ้เหี้ย กษัตริย์กะไรกะไรใหญ่พ่อมึง อันนี้ลง14ด้วยลง14 rank Grandmaster ด้วยนะอันเนี้ย ของจริงเขาลงกันนะครับแบบเนี้ยกูบอกแค่นี้ล่ะ ของจริงเขาลงกันพวกเด็กๆอย่าไปลงตามนะเพราะมันตึงเกินอ่ะ ต้องเป็นพวกแบบนักแข่ง pro player เขาถึงจะลงกันนะแบบเนี้ย14 rank Grand นะ พวก rank ธรรมดาพวกปัญญาอ่อนมาลงกันนะครับ มาเลย เฮ้ยกูโดน เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งอายเลยกูจะตาย ถ้ากูแตกนะเย็ดแม่
กรุณาอย่าตาเหลือกใส่ตรงข้างๆนะครับ ใส่แหวนเก็บทรงนิดนึง ยาวไปยาวไปอ่ะ
ว้าวกูไม่ตายอ่ะ
กูพิมพ์เป็นแต่สุนีขายหีวะ
ฮะฮะ กูพิมพ์เป็นแต่สุดีขายขี่แม่มึงอะ แม่มึงเคยโดนไหมวะไอ้สัสโดนดิโกลุมอะ ลุมเซิง10 กว่าร้อยคนเฮ้ยเอาเฮ้ยกูขึ้นมาทำไมเนี่ย กูจะตาย อะไรจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ ไม่โคตรเยอะอะ